กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
จุดเริ่มต้นนี้นะฮะเริ่มพัฒนามาสู่โรงเรียนสำหรับราษฎรแห่งแรกที่ตั้งในวัดมหันพาราม นะให้ราษฎรยัง คุ้นเคยกับการศึกษาในวัดเพียงแต่ตั้งเป็นโรงเรียนเป็นกิจเฉพาะ ก่อนหน้านั้นนะฮะไม่นานเนี่ยก็เป็นช่วงที่หมอสอนศาสนาจากคณะมิชชันนารีเริ่มเข้ามาในประเทศไทย แล้วก็เปิดโรงเรียนอย่างเป็นทางการในหมู่บ้านมอญเมื่อพุทธศักราช 2395 โดยที่ผู้เปิดโรงเรียนก็คือ แหม่มมะตูน ภรรยาของนายสตีเฟนแมนทูนนะคนไทยชอบเรียกว่าหมอมะตูน ตามมาด้วยโรงเรียนที่ก่อตั้งขึ้นโดยนายแพทย์ซามูเอลเลเนลเฮาส์นะครับหรือว่าหมอเหานะซึ่ง ตั้งอยู่ข้างวัดอรุณ หลังจากนั้นนะโรงเรียนทั้งคู่เนี่ยก็ย้ายมาตั้งรวมกันที่ข้างวัดอรุณ เมื่อมีนักเรียนมากขึ้นหมอเฮาย้ายโรงเรียนมาตั้งที่ตำบลสำเลซึ่งมีชื่อเรียก อย่างเป็นทางการว่าสำเลบอยคริสเตียนไฮสคูล โรงเรียนที่สำเลนี้เนี่ยภายหลังเนี่ยก็มารวมกับโรงเรียนชายที่ตำบลกุดีจีนนะครับใช้ชื่อว่าบางกอกคริสเตียนไฮสคูล เปิดขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2431 บริหารโดยนายจอห์นเอเอเกนคณะผู้บริหารเห็นว่าต้องขยายโรงเรียนไปฝั่งพระนคร สุดท้ายก็มาลงเอยที่ถนนประมวล สร้างเป็นครึ่งตึกครึ่งไม้สามหลัง สร้างแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2445 แล้วก็ย้ายโรงเรียนที่ตำบลสำเล แล้วก็กุดีจีนมารวมกันเป็นแห่งเดียวใช้ชื่อเรียกใหม่ว่ากรุงเทพคริสเตียนไฮสคูล แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเมื่อพุทธศักราช 2456 เป็นอันว่า ใช้ชื่อนี้เนี่ยมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ